เพราะนั่นจึงเรียกว่าโลก มันไม่เคยมีความพอดี มันมีแต่เกินกับขาด แต่ในโลกแห่งธรรมะนั้นมีแต่ความพอดี อะไรต่ออะไรก็พอดี พอดีแล้วอยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีทุกข์ สภาพภายนอกมันจะขาดและมันจะเกิน ถ้าสภาพภายในพอดีแล้วมันก็ไม่มีทุกข์ แต่ความพอดีมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะ การปฏิบัติของพวกเราการปฏิบัติธรรมของพวกเรา ถ้าขาดการปฏิบัติธรรมแล้วให้มันพอดีมันไม่มีหรอก ก็เพราะมันขาดกับมันเกินพวกเราจึงมา จมอยู่ในวัฏฏะ จมอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด อย่างหลีกเลี่ยนปีกออกไปไม่ได้เลย นั่นแหละคือความ ไม่พอดี แต่ถ้าพอดีแล้ว มันก็ไม่ต้องมาจมทุกข์อยู่ในวัฏฏะสงสารต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ความพอดีจะเกิดขึ้นมา ในจิตใจของพวกเราได้ก็เพราะการอบรมเท่านั้นแหละแต่ร่างกายนั้นมันให้เป็นพอดีมันไม่มีหรอก กายของเรามันไม่มีคำว่าพอดี มันจึงถูกอนิจจังครอบงำไว้ ถ้าพอดีแล้วอนิจจังมันเข้าไปไม่ถึง แต่นี่อยู่ที่ไหนที่ไหนก็อนิจจังมันไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยนไป เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้าย เพราะนั้นถ้า ใครไม่ประมาทในความเป็นอยู่ของตนเองแล้วเนี่ย รีบเร่งหาอรรถธรรมมาเป็นที่พึ่ง คำว่าวัฏฏะ วัฏฏะการวนเวียนอยู่ ในวัฏฏะมันเหมือนอยู่ในท้องทะเล ไม่แตกต่างจากท้องทะเลหรอก ถ้าเรายังอยู่ในท้องทะเลยังไม่เห็นฝั่งยังไม่ได้ขึ้นฝั่ง สิ่งที่เราจะต้องยึดไว้ให้มั่นก็คือเรือ อย่าทิ้งเรือเด็ดขาด จับเรือไว้ให้มั่นยึดเรือไว้ให้แน่น ถ้าเรามีเรือเป็นที่ยึดไว้แล้ว แม้ขึ้นลมจะรุนแรงจะ หนักหนาสาหัสขนาดไหนก็ตาม เราก็ยังมีความปลอดภัยอยู่ในท่ามกลางของกระแสคลื่นลม จนกระทั่งเราเข้าไปถึงฝั่งแล้ว เมื่อเราไปถึงฝั่งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแบกเรืออีกต่อไปวางเรือได้สบายเลย ขึ้นฝั่งไปสบาย ตราบใดที่เรายังอยู่ในวัฏฏะ การท่องเที่ยวอยู่ในภพทั้งหลาย ไม่ว่าจะเกิดในภพไหน ชาติใดก็ตาม มันก็วนเวียนอยู่นั่นแหละวนเวียนอยู่ในท้องทะเลอนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งที่เราจะต้องยึดไว้ ก็คือธรรมะ หรือบุญนั่นเอง บุญนั้นเปรียบประดุจเหมือนเรือ จะประคับประคองจิตใจของเราอยู่ในท่ามกลางของ การเที่ยวตายเที่ยวเกิด ประคับประคองเราอยู่ในท่ามกลางของกระแสคลื่นลมอนิจจังทุกขังอนัตตา เราจะอยู่ในท่ามกลางสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ได้ด้วยความปลอดภัย จิตดวงนี้จะไม่จมลงอย่างแน่นอน จนกระทั่ง เมื่อเราสามารถสร้างบารมีเราผลักจิตใจดวงนี้ไปถึงฝั่ง ฝั่งนั้นคือฝั่ง นิพพานนั่นเองฝั่งมรรคผลนิพพานนั่นเอง เมื่อไปถึงฝั่งแล้วเราขึ้นฝั่ง ไม่ต้องมาวนเวียนอยู่ในท้องทะเลของวัฏฏะอีกต่อไปนั่นแหละคือความปลอดภัยที่สุดแล้ว เราก็ ไม่จำเป็นจะต้องยึด แบกอะไรอีกต่อไปไม่ว่าจะความดีหรือความชั่วไม่ว่าจะบุญหรือบาป เพราะมันอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่เมื่อตราบใดก็ตามเรายังไม่อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นแล้วสิ่งที่เราควรจะยึดไว้ให้แน่น ก็คือบุญ ข้อปฏิบัติที่จะเข้าไปถึงบุญได้ ภายนอก ก็คือศีล ทานศีลอยู่ภายนอก ทานก็คือการสละการเจือจานการเผื่อแผ่ ด้วยน้ำจิตน้ำใจคือเราอยู่คนเดียวในโลกนี้ไม่ได้ เราจงอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะนับตั้งแต่ครอบครัวเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงหมู่คณะในวงงานในวงสังคมกว้างขวางออกไป การอยู่ในหมู่ในคณะ แต่ละท่านแต่ละคนเขาปรารถนาให้มีความร่มเย็นมีความอบอุ่นในการอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันที่จะมีความอบอุ่นไปได้ก็เพราะแต่ละท่านแต่ละคนอยู่ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ตั้งแต่ครอบครัวเล็กๆไปนั่นแหละ ต่างคนต่างมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันปรารถนาดีต่อกันสงเคราะห์เจือจานเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ถ้ามีอย่างนี้แล้วอยู่ในบุคคลผู้ใดก็ตาม บุคคลผู้นั้นย่อมเป็นที่รัก ของหมู่ชนที่ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ อยู่ในครอบครัวก็เป็นที่รักของครอบครัว อยู่ในหมู่ญาติก็เป็นที่รักของญาติ อยู่ในมวลอยู่ในวงงานก็เป็นที่รักของ สมาชิกในวงงานอยู่ในสังคมก็เป็นที่รักของสังคม อยู่ในประเทศชาติก็เป็นที่รักของประเทศชาติ เพราะฉะนั้นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจอยู่ที่ไหนก็เป็นที่รักของ ที่นั้นๆเนี่ย มันก็มีความเบิกบานมีความร่มเย็นมีความผ่องใส มันไม่มีความเศร้าหมองขุ่นมัววิตกวิจาร ไปในการอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นการอยู่ด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสมันก็มีความสุขในระดับหนึ่ง จากนั้นในสภาพฐานะของพวกเรา ที่เราล้วนแต่เป็นปุถุชนคนมีกิเลสทั้งนั้นเนี่ย ถึงแม้เราจะเป็นคนมีกิเลสก็ตามแต่เราอย่าปล่อยปละละเลยเรื่องกิเลสเราต้อง มีความพยายามมีความอดกลั้นที่จะควบคุมมันไว้ให้อยู่ในขอบในเขต อย่าปล่อยมันล้นขอบล้นเขตจนนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน การที่เรามีความอดกลั้นต่อกิเลสนั่นเนี่ย อันนั้นแหละขึ้นชื่อว่าศีล มีเจตนาที่จะควบคุมกิเลสมันอยู่ในขอบในเขตในนั่นแหละเรียกว่าศีล เพราะนั้นศีลไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าพระสงฆ์ไม่ได้อยู่ที่วัดที่วาไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ใบลาน ศีลมันอยู่ที่ตัวของเราเนี่ยแหละ รักษาที่ตัวของเราเอง ด้วยการตั้งเจตนาขึ้นมาที่ควบคุมกิเลสของเราเอง ไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิ ที่มันครอบงำอยู่ภายในจิตในใจของเราเราต้องมีความอดกลั้นมันไว้ ไม่ให้มันล้นออกล้นขอบล้นเขตออกมาจนกระทั่งนำกายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมัน เท่านี้แหละศีลกี่ข้อกี่ข้อเราบริสุทธิ์หมด ไม่ว่าศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เพียงแค่มีความอดกลั้นต่อกิเลสไม่ให้มันล้นขอบล้นเขตออกมา ถ้าเรามีความอดกลั้นต่อกิเลสความโกรธได้ความโกรธก็ไม่สามารถมันออกล้นขอบล้นเขตออกมานำกายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมันในการด่าการฆ่าการตี ศีลข้อที่หนึ่งของเราก็บริสุทธิ์ทั้งๆที่เรามีความโกรธจึงอยู่ครอบงำอยู่ภายในจิตในใจนะ เพราะศีลมันเป็นเครื่องระงับ ภายนอกคือทางกายทางวาจาของเรา ศีลนั้นยังไม่มีกำลังที่จะไประงับ ภายในจิตในใจของเราภายในจิตในใจของเราต้องระงับด้วยสมาธิ เพราะนั้นถ้าภายนอกทางกายทางวาจาของเราเราสมบูรณ์ด้วยทานด้วยศีลแล้ว จิตใจมันก็มีความอบอุ่นมีความเบิกบานระดับหนึ่ง คือ ระดับหนึ่ง จากนั้นคำว่าสมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง ภายในจิตในใจของเราเนี่ยนะ มันต้องมี เพราะจิตใจที่ไม่มีความตั้งมั่นหนักแน่นเราดำเนินชีวิต อยู่บนโลกนี้เหมือนกับอยู่ในท้องทะเลมันมีคลื่นมีลม มีพายุมีอะไรมากมายก่ายกองมันเป็นภัยเป็นอันตรายต่อเรา อยู่บนโลกนี้ก็เหมือนกัน สภาพแวดล้อมของเราที่มันจะไหลมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย มาด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันมีทั้งรูปเสียงกลิ่นรสที่น่ายินดีมีทั้งรูปเสียงกลิ่นรสที่น่ายินร้าย มีทั้งรูปเสียงกลิ่นรสที่เสียไปมีทั้ง รูปเสียงกลิ่นรสที่ได้มา มันมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งน่ายินดีมีทั้งน่ายินร้าย เพราะนั้นถ้าจิตไม่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละซึ่งมันเป็นธรรมชาติของโลกมันมีอยู่ตลอด ทั้งที่เรายังไม่เกิดก็มีอยู่แล้วเราเกิดมาก็มีอยู่แล้วเราตายไปจากโลกนี้มันก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าจิตไม่มีความตั้งมั่นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้สามารถเข้ามาครอบงำจิตใจของเราเอง ให้หวั่นไหวยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขาไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับจิตของพวกเราด้วยแต่จิตตัวนี้มันวุ่นวาย จากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น โดยไปตั้งความปรารถนา ให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ต้องการให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น ไอ้ความตั้งความปรารถนาความคาดหมายมันนี่แหละ ตัวเรื่องราวตัวนี้ที่มาครอบงำจิตใจของเราให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไป เพราะนั้นจิตที่ไม่มีสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้วมันก็มีแต่ไปคาดหมายไปยึดมั่นถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรส ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา จิตมันจะมีแต่ความว้าวุ่นมีแต่ความขุ่นมัว เพราะนั้นความ จะมีความปลอดภัยอยู่ในท่ามกลางของกระแสของการได้การเสีย ของความน่ายินดีน่ายินร้าย เราต้องอบรมจิตใจของเราให้มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เรียกว่าสมาธิ สมาธิที่จะเกิดขึ้นมีขึ้นมาไปในจิตในใจของเราก็ต้องเกิดขึ้นมาจากความสงบ จิตที่มีความสงบนี่แหละจิตจึงจะเป็นสมาธิ จิตที่จะมีความสงบได้ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วจะสงบได้ จิตที่จะสงบได้จิตนั้นมันต้องมีหลักยึดไว้ หลักยึดไม่ให้มันปลีกแวะออกไปจากหลักที่มันยึดไว้นี้ ถ้ามันจะอยู่กับหลักได้ก็เพราะต้องมีสติคือมีความระมัดระวังกำกับจิตไว้ให้อยู่กับหลักนั้น เราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตก็ตามหรือเราจะยกเอาลมหายใจเข้าหายใจออกมาเป็นหลักยึดของจิตก็ตาม การยกบทธรรมใดขึ้นมาแล้ว เราต้องมีความรู้สึกว่าคล่องแคล่วสะดวกชัดเจน ในการยกบทธรรมนั้นขึ้นมานี่อยู่ในความรู้สึกของเรานั่นแหละแสดงว่า บทธรรมนั้นถูกจริตนิสัยของเราให้ฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปในบทธรรมนั้น เหมือนเราได้ยาที่ถูกกับโรคแล้ว ยามันดีทุกตัวเนี่ยแหละแต่ยาตัวไหนมันถูกกับโรคของเรานะ แต่ยาดีแสนดีถ้ามันไม่ถูกกับโรคของเราก็ไม่สามารถรักษา มันไม่สามารถทำให้โรคของเราหายไปได้ แต่ถ้ายา โรคของเราล่ะนะ มันก็สามารถ รักษาโรคของเราให้หายไปได้ บทธรรมใดที่ถูกจริตนิสัยของเราก็เช่นกัน ยกมาเป็นหลักยึดของจิตนั่นแหละจิตมันจะแนบแน่นกับบทธรรมนั้นเพราะมันถูกกัน เพราะฉะนั้นเราท่านก็ต้องรู้จักสังเกต ในการปฏิบัติของเราเอง แต่ถ้าอานาปานสตินั้น มันเข้าได้ทุกจริตนิสัยนั่นแหละ กำหนดลงไปนั่งภาวนาเดินจงกรม ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโทลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโท กำหนดลงไปอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคาดหมาย ข้างหน้าข้างหลังอดีตอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจะมีอย่างนั้น ได้อย่างนั้นอะไรต่ออะไรยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ต้องไปคาดหมายมัน ปล่อยมันไปตามเรื่องตามราวของมัน ให้เราเอาแต่ปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโทเท่านั้น สงบ หรือเรียกว่าการทำสมาธิ เมื่อเราทำสมาธิหรือ ทำความสงบการอบรมจิตอบรมใจของเราได้ถูกวิธีแล้วเนี่ย จิตมันสงบได้อย่างไม่เนิ่นช้า ถ้ามันอยู่ได้อย่างอยู่ด้วยกันอย่างต่อเนื่องแล้วจิตมันไม่ปลีกแวะออกไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคตทั้งหลายเนี่ย ถึงแม้จะไม่จะมีอารมณ์เรื่องราวมากมายก่ายกองครอบงำจิตใจอยู่ มาแต่ไหนแต่ไร แต่ด้วยอำนาจของสติ ที่กำกับจิตเนี่ยไม่ให้มันปลีกแวะออกไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้น เรื่องราวอารมณ์อดีตอนาคตต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจดวงนี้ได้เลย มันก็เป็นสภาพธรรมชาติของโลกคือเกิดเกิดดับดับเท่านั้นแหละไม่มีความหมายอยู่ในจิตเลย แต่ที่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีความหมายอยู่ในจิตของเราก็เพราะจิตนี่แหละมันไปยึดเอา อะไรก็ตามถ้าจิตยึดเอาแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวหมด ถ้าจิตไม่ได้ยึดแล้วมันไม่มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวสักอย่างหนึ่งโลกนี้ มีแต่เกิดกับดับเกิดกับดับ เพียงแค่ดูที่วันคืนเนี่ยถ้าจิตไม่ไปยึดไม่ไปได้ไปให้สมมุติมันไม่มีหรอกจันทร์อังคารพุธพฤหัส ไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเลยมันมีแต่มืดกับสว่างมืดกับสว่าง แต่ที่มันมีเรื่องราวมากมายก่ายกองก็เพราะจิตมันไปยึด ไปสมมุติไปเสกสรรปั้นแต่งนั้น นี่แหละเพราะฉะนั้นการทำความสงบนั้นเราต้องถอนจิตของเราออกมาจากเรื่องราวทุกสิ่งทุกประการ อย่าไปคาดหมายอย่าไปให้ความหมายอย่าไปยินดียินร้ายทุกสิ่งทุกประการให้อยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโทนี่แหละด้วยความมีสติ จะใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปคำนึงถึง จะดึกดื่นเที่ยงคืนเช้าสายบ่ายค่ำไม่ต้องไปคาดหมายมัน เอาแต่ปัจจุบันเราจะอยู่กับความรู้สึก ที่ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโทนี่เท่านั้น ถ้าพวกเราหมั่นทำอยู่อย่างนี้ บ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เกิดเป็นความคุ้นเคย คุ้นเคยในความอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโท คืออยู่กับการบริกรรมภาวนาอันนี้ พอจิตที่มันคุ้นเคยในการอยู่ กับลมหายใจเข้าหายใจออกมันก็ไม่ดิ้นรนไม่ทุรนทุรายละ จิตมันก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปความละเอียดของจิตเราก็เริ่มสัมผัสถึงความเบิกบานถึงความผ่องใสแล้ว นี่คุณค่าของการภาวนาเริ่มปรากฏขึ้นมา เหมือนกับเราทำงาน ภายนอกนี่แหละผลของงานเริ่มปรากฏขึ้นมา พอผลของงานเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วผลของการภาวนาเริ่มปรากฏขึ้นมามันก็เกิดกำลังจิตกำลังใจที่จะทำงานอันนั้น ที่จะภาวนาอันนั้น เหมือนเราทำงานทางโลกนี่แหละ ทำงานอะไรก็ตามเนี่ยจะยากหรือจะง่ายจะหนักหรือจะเบาเนี่ย ถ้าทำงานแล้วมันปรากฏผลของงานเกิดขึ้นได้เงินได้ทองจากงานนั้น ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ลาภสักการะจากงานนั้นมันก็มีกำลังใจที่จะทำงานนั้น ของที่สุดงานนั้นหนักก็หนักเถอะเบาก็เบาเถอะ มันก็เป็นงานที่สะดวกไปเพราะมันมีความพอใจที่จะทำการภาวนาของพวกเราเหมือนกัน พอมันภาวนาเข้าจิตมันละเอียดเข้าไปเริ่มสัมผัสถึงคุณค่าของการภาวนาจิตมีความละเอียดมีความร่มเย็นมีความเบิกบาน เริ่มเห็นคุณค่าของการภาวนาเนี่ย เห็นชัดเจนน่ะ คุณค่าของการภาวนาอยู่ตรงนี้ความสุขมันอยู่ตรงนี้ จากนั้นมาแม้จิตยังไม่ถึงกับสงบรวมตัว มีสมาธิแน่นก็ตามเพียงแค่จิตมันมีความละเอียดอยู่กับจิตเท่านั้นแหละจิตอยู่กับความละเอียดเท่านั้นแหละ จิตนั้นก็พอมีความตั้งมั่นหนักแน่น พอที่ไม่ให้อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายมาครอบงำจิตใจของเรา ได้สะดวกอย่างดังแต่เก่าก่อน เราก็ดำรงชีวิตอยู่กับสภาพแวดล้อมรูปเสียงกลิ่นรสการได้การเสียการยินดียินร้ายภายนอกมากมายไกลกองเนี่ย แต่เราจะดำเนินชีวิตได้ด้วยหวั่นไหว ไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เพราะนั้นผู้ที่ภาวนาพอได้หลักได้เกณฑ์เข้าไปบ้างนี่ดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพไหนก็ตามเถอะ จะดำเนินชีวิตอย่างบุคคลผู้มีหลักมีเกณฑ์ ไม่หวั่นไหวไม่เอ็นเอียงไปกับสิ่งโน้นสิ่งนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับกระแสของรูปเสียงกลิ่นรส เหมือนชีวิต ที่ไม่มีธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว แต่การภาวนานั่นแหละเป็นการสร้างธรรมขึ้นมาภายในจิตในใจของเราหรือสร้างบุญขึ้นมาภายในจิตในใจของเรา จิตมีเครื่องอยู่จิตมีหลักยึดไว้ เอาสภาพแวดล้อมของเราจะเป็นยังไงก็ตามเราจะสัมผัสอะไรก็ตามเด้อ เมื่อจิตไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงทั้งหลายเหล่านั้นมันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ด้วย พอเพราะนั้นการดำเนินชีวิตนั้นจะดำเนินชีวิต ไปได้ด้วยความสุขุมรอบคอบแยบคาย จะผ่านพ้นจากทุกสิ่งทุกประการไปได้ด้วยความปลอดภัยอย่างแน่นอน นี่เกิดขึ้นมาจากการภาวนา เพราะนั้น ภาวนานี้มีความสำคัญ ต่อทุกชีวิต เพียงแค่เป็นชีวิตที่ปรารถนาความสุข การภาวนานั้นก็มีคุณค่าต่อบุคคลผู้นั้น แล้วมาพิจารณาดูว่าสัตว์โลกเกิดขึ้นมาบนโลกนี้มี คนใดไม่ปรารถนาความสุข ล้วนแต่ปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์เท่านั้นแหละ ก็เมื่อปรารถนาความสุขการภาวนาหรือธรรมะนี่แหละจะเป็นหลักยึด ที่แท้จริงที่ให้ความสุขแก่เราได้อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงกล่าวไว้ใน นัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี เพียงแค่ความสงบ จาก สมาธิเท่านั้นเราก็เห็นคุณค่าแล้ว สามโลกอันนี้ไม่มีสิ่งใดมีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าความสงบ เพราะฉะนั้นความสุขมันไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่ มันอยู่ที่นี่อยู่ ที่จิตที่ใจของเรานั่นแหละทุกข์มันอยู่ที่ไหน ทุกข์มันก็อยู่ที่จิตของเรานี่แหละ ทุกข์มันอยู่ที่ไหนสุขก็อยู่ที่นั่นเหมือนกับเสื้อผ้าของเราเนี่ย ผ้าผ่อนท่อนสบายของเรา สกปรกมันอยู่ที่ไหนความสะอาดก็อยู่ที่นั่น สกปรกมันอยู่ในตัวเสื้อผ้า ความสะอาดก็อยู่ในตัวเสื้อผ้าเนี่ยแหละ แล้วไม่ต้องไปต้องการความสะอาดไม่ต้องไปดิ้นรนทุรนทุรายแสวงหาความสะอาดมาจากไหนชำระความสกปรกให้มันหลุดออกไปเถิด ความสะอาดมันปรากฏขึ้นมาเอง ทุกข์ทั้งหลายก็เช่นกันความยุ่งเหยิงวุ่นวายทั้งหลายก็เช่นกันมันไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้อยู่ที่เงินทอง เลือดสวนไร่นางานการ แต่ล้วนแต่อยู่ที่จิตของพวกเราเท่านั้นแหละ ชำระมันออกไปชำระได้ด้วยการภาวนา นั่นแหละสำคัญอยู่ตรงนี้ ชำระด้วยการภาวนา อยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตามอย่าทิ้งการภาวนา ชาวพุทธเราถ้ามีหลักการภาวนาแล้วนั่นแหละชาวพุทธอย่างแท้จริง เป็นศิษย์มีครูจริงๆพระพุทธเจ้าเราเป็นครูของเรา ถ้าอยู่ที่ไหนประกาศโจ่งแจ้งนี่อยู่ติดชายผ้าเหลืองของพระพุทธเจ้าก็ตามเนี่ย ถ้าไม่มีการภาวนาแล้ว มันก็เหมือนห่างแสนห่าง ใจมันห่าง แม้ร่างกายอยู่ติดชิดมันก็ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายอะไรถ้าใจมันห่าง แต่ถ้าแม้ร่างกายมันอยู่ห่างแสนห่างถ้าจิตมันชิด มันก็มีคุณค่า เหมือนกับ พระพุทธเจ้าองค์ตรัสรู้ท่านผ่านพ้นไปแล้วมาตั้ง 2,000 กว่าปี แต่จิตเรามีการภาวนาอยู่เหมือนกันแนบสนิทกับพระองค์ท่านอยู่ตลอด แต่ถ้าไม่มีการภาวนาแม้พระองค์ยังอยู่ กับพระพุทธเจ้าที่ดำรงพระชนชีพอยู่ก็เหมือนห่างไกลแสนห่าง เพราะฉะนั้นพวกเราตั้งหน้ามุ่งหน้าในการภาวนาให้ภูมิใจที่สุดว่าในขณะนี้แหละเรามีพระพุทธเจ้าอยู่แนบสนิทกับจิตของพวกเรา เรามีพระธรรมมีพระสงฆ์แนบสนิทอยู่กับจิตของเรา แนบสนิทด้วยสติ ธรรมปัญญาธรรม แนบสนิทด้วยความภาคความเพียรของเราเอง เดินจงกรมนั่งภาวนามีสติกำกับจิตนั้นอยู่กับบทธรรมนั้นนั่นแหละพระพุทธเจ้าแนบสนิทกับเราพระธรรมพระสงฆ์แนบสนิทกับเรา ถ้าอยู่ที่ไหนมีพระรัตนตรัยแนบสนิทอยู่ภายในจิตในใจแล้ว มันมีความสุขความเจริญได้อย่างแน่นอน เจริญไปบนเส้นทางแห่งธรรมะ ถึงที่สุดก็คือความพ้นทุกข์ก้าว ขึ้นสู่ฝั่ง พ้นออกไปจากท้องทะเลนั่นแหละความ ในพุทธศาสนาเราพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วด้วยพระเมตตาพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดไหนสำหรับพระองค์ท่านพระองค์ท่านไม่คำนึง เพียงแค่ทำอย่างไรจึงจะรื้อถอนสัตว์โลก ให้ขึ้นสู่ฝั่งได้ พระพุทธเจ้าทุ่มเทอย่างเต็มที่ เอาถึงมาผ่านกาลเวลามา ถึง 2,000 กว่าปีแล้ว บารมีธรรมความปรารถนาธรรมของพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้แตกต่างจึงบอกว่าอาการลิโกไม่ประกอบไปด้วยกาลด้วยสมัย จะสมัยใดการใดก็ตามธรรมทั้งหลายของพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นธรรมนั้นอย่างสมบูรณ์ จึงให้พวกเราเชื่อมั่นลงไปใน ธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วก็มุ่งหน้าในการอบรมจิตอบรมใจของเรา เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าจิตใจของเรามีหลักมีเกณฑ์การดำเนินชีวิตของพวกเรานั้นเมื่อดำเนินชีวิตด้วยจิตที่มีธรรมเป็นหลักยึดแล้ว เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพไหนก็ตามเถอะมีความปลอดภัยมีความอบอุ่นมีความร่มเย็น ครอบครัวก็ร่มเย็นอบอุ่น เพราะอำนาจแห่งธรรมะ อำนาจแห่งน้ำจิตน้ำใจอำนาจแห่งศีล อำนาจแห่งการภาวนา ทานศีลภาวนาเนี่ยมีอยู่ในบุคคลใดมีอยู่ในกลุ่มชนใดแล้ว บุคคลนั้นกลุ่มชนนั้นร่มเย็นเป็นสุขที่สุด เพราะอำนาจแห่งทานศีลภาวนารวมเข้ามาเป็นบุญ รวมเข้ามาเป็นธรรม เป็นหลักยึดของจิตตัวนี้อย่างประเสริฐที่สุดจึงให้พากันสร้างธรรมขึ้นมาภายในจิตในใจของตนให้พากันสร้างบุญขึ้นมาภายในจิตในใจของตน แล้วการดำเนินชีวิตของเราจะปลอดภัยที่สุดจะมีความสุขความอบอุ่นที่สุดจึงให้พากันตั้งใจ อาจารย์นี้ไปเราจะสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำกันสักครู่หนึ่งนะ